ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างตัวอักษรนะฮะ สร้างให้เป็น 3 มิตินะครับ โดยโปรแกรม Adobe Illustrator นะฮะหรือว่า AI ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราจะเริ่มเลยนะฮะครูจะไปที่ การพิมพ์ตัวอักษรธรรมดาปกติเนี่ยนะฮะครูลองพิมพ์ Hello นะฮะ ในตรงนี้นักเรียนจะสามารถเลือกเอารูปแบบของตัวอักษรเลือกอะไรต่างๆได้เลยนะฮะแต่ว่าเนื่องจากอันนี้เป็นสาธิตเฉยๆครูก็ไม่เลือกอะไรมากนะฮะเลือกสีนะครับเลือกสี จากนั้นนะครับ การจะทำให้ตัวอักษรธรรมดาตรงนี้ออกมาเป็นดูเป็น3มิติเนี่ยนะฮะขั้นตอนไม่ยากครับเราก็ไปที่ Effect ครับ เราเลือกไว้ก่อนนะเดี๋ยวอย่าลืมนะเลือกให้มันขึ้นกรอบไว้ไปที่ Effect นะฮะ แล้วก็ไปที่ 3D and Material สังเกตนะครับว่ามันมี ตัวบนเนี่ย Extrude and Bevel ตัวนี้คือตัว3มิติตัวใหม่ ส่วน 3D Classic ตัวนี้เป็นตัว3มิติที่อยู่ในโปรแกรมในเวอร์ชั่นที่ เก่าๆหน่อยนะฮะอาจจะไม่ใช่ 2022นะอาจจะเป็นปีที่เราย้อนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น บางคนที่จะไม่ได้ใช้ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะฮะก็จะอาจจะมีแค่ตัวนี้นะครับ แค่ตัว 3D ตัวนี้ตรงนี้ธรรมดานี่ เราลองมาเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวคลาสสิกนี่นะฮะไป Extrude and Bevel Classic นะฮะ พอเลือกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยครับ วิธีการปรับนะครับ วิธีการปรับ มุมมองเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเอ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้เราไม่ชอบใจอยากแบบปรับมุมมองตัวใหม่ๆ มุมมองใหม่ เราก็ไปเลือกตัวนี้เลยครับ ที่เป็นกล่องตัวนี้ เราสามารถคลิกไปที่มุมของกล่อง เห็นไหมฮะ ตรงด้านมุมต่างของกล่องเนี่ยแล้วคลิกค้างแล้วเราสามารถดันมัน มันก็จะกลายเป็นการพลิกตามที่เราต้องการ เห็นไหมเราจะหงายไปทางไหนมันก็ไปตามที่เราต้องการเลย นี่ฮะ ส่วนหลายคนถามว่าแล้ว ตัวนี้นะฮะ3ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ก็เหมือนกันครับ ผลออกมาก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปดัดที่กล่องนะฮะ ใครไม่ชอบไปหมุนที่กล่องก็มาปรับที่ตัวนี้ก็ได้ ปรับที่แกนนี้หรือมาใส่ตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะฮะคุมตัวเลขตรงนี้ลงไปเลยนะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะฮะแล้วแต่ใครถนัด ถ้าครูถนัดแบบนี้ครูก็ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ มาขยับที่กล่องเอาอย่างนี้นะฮะ ตัวต่อไปนะฮะคืออะไรก็คือตรงนี้ครับ สังเกต extrude depth ตรงนี้นะฮะมันขึ้นว่า 50 pt อันนี้เป็นค่ามาตรฐานของโปรแกรมมัน ตัว extrude depth ตรงนี้ก็คือตัวการสร้างความลึกของหรือความหนาของตัวอักษรนั่นเองครับ ถ้าครูคลิกเข้ามาตรงนี้มันจะมีแกนปรับเห็นไหมฮะครูคลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อน สังเกตครับเห็นไหมฮะเลขตัวเลขยิ่งเยอะความสูงของตัวอักษรก็ยิ่งเยอะนั่นเองนะครับ ใครจะปรับโดยมาคลุมแล้วก็พิมพ์ตัวเลขก็ได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ คราวนี้ bevel คือความโค้งเนี่ยนะฮะเราสามารถปรับได้เลยเห็นไหมฮะ จะมีคลาสสิกมี none ก็คือไม่มีขอบไม่มีความโค้งนะฮะ นี่ใครอยากได้ขอบแบบไหนนี่นะฮะเลือกได้หมดเลยนะฮะ หลายๆชั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเลือกได้หมดนะฮะ ครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะเล่นคร่าวๆอย่างนี้ถ้าใคร สนใจก็ไปศึกษารายละเอียดอีกเพิ่มเติมอีกนะฮะมันก็จะมีอยู่ในนี้นะครับได้อีกนะครับ สมมติครูพอใจครูก็โอเคไป นี่ครูได้ตัวนี้อันนี้คือคลาสสิกนะฮะ เรื่องตรงนี้ก่อนต่อไปครูจะ ทำโดยใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะตัวบนเมื่อกี้นะฮะ พิมพ์ก่อนนะฮะ พิมพ์เสร็จก็ลากมา เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะฮะ สีน้ำเงินบ้างคราวนี้ ครูก็ไปที่คำสั่งเดิมครับเลือกไว้ก่อนนะเลือกให้ขึ้นกรอบก่อนนะไปคำสั่งเดิม Effect ครับ แล้วก็ 3D and Material คราวนี้ครูมาด้านบนครับ Extrude and Bevel ตรงนี้ข้างบนเลยฮะคลิกเลยครับ เราจะได้หน้าตาของคำสั่งนะฮะของตัว3มิติแบบใหม่ ก็คือ ในเวอร์ชันใหม่ๆอาจจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาให้ คราวนี้ หลายคนถามว่าแล้วปรับเอียงอะไรต่างๆปรับยังไงแน่นอนครับแกน x y z ตัวนี้ช่วยเราได้นะฮะเช่น เห็นไหมฮะ x นี่ y อย่างนี้เห็นไหมฮะ z ก็เอียงซ้ายขวา สำหรับใครที่บอกว่า อาจารย์ แล้วอยากจะปรับให้มันมากกว่านี้ ปรับให้มันมากกว่านี้นะครับก็คือ เราไปที่ตัวนี้ครับตรงcustom rotation ตัวนี้เลือกเข้าไป นี่นะฮะวิธีการใช้ยกตัวอย่างเช่นคุณไปกดตรงฟอนต์ แล้วคุณก็ขยับ นี่นะฮะ เหมือนกับเป็นการเลือก มุมมองโดยเฉพาะของเราแล้วคอยมาปรับทีหลังนั่นเองนะใครไม่เลือกก็ได้ครับใครจะเลือกแค่3แกนนี้ปรับไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะ ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะฮะ แล้วตรงนี้ perspective ไว้ทำอะไรก็คือไปสร้างภาพให้เป็น perspective นี่เห็นไหมฮะ คือเหมือนกับ ภาพคล้ายๆสายตาจริงของมนุษย์ก็คือถ้าวัตถุไหนอยู่ใกล้ตัวเรามันจะใหญ่และไกลไปมันก็จะเล็กลงนั่นเองนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะฮะ ผมถูใช้อย่างนี้ ครู เอียงอย่างนี้ครูปรับ perspective เห็นไหมฮะอย่างนี้นี่ ก็ได้อย่างนี้เลยแล้วแต่เลยนะครับใครจะ ถนัดใช้แบบไหนนะครับก็ไปเลือกเอานะฮะ ครับ สำหรับวันนี้ก็อันนี้ก็ปิดตรงนี้เลย เสร็จก็ปิดตรงนี้ได้เลยครับก็ลองไปฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ